ผมไปเจอมันจะมี ฟุตบาทแล้วจะมีสะพานขึ้นสะพานลอยครับแล้วจะมีบันได <laughs> ตรงบันไดอะครับตรงฟุตบาทเลยครับอยู่ตรงกลางฟุตบาทแล้วก็ มันจะมีเทปูนขึ้นมาครับ <laughs> แล้วก็ปิดทางฟุตบาทหมดเลยครับไม่มีทางลาดทางอะไรเลยครับต้องพากันยกอะไรขึ้นนะครับ มันไม่สะดวก ไม่ไม่มีทางไปเลยครับทางรถวีลแชร์ครับ
ก็ ไปขึ้นรถไฟฟ้าครับ มัน คือมันเป็นบันไดขึ้นลิฟต์ไปแล้วครับมันเป็นบันได มันไม่มีทางทางลาดอื่นให้ขึ้นครับก็คือมีทางเดียวก็คือก่อนที่จะขึ้นไปถึงรถไฟก็คือ จะต้องขึ้นบันไดเนี้ยไปให้ได้ก็เลยต้องขึ้นเองครับเพราะมันไม่มีทางลาด ถ้ามีอีกทีก็คือต้องอ้อมไปไกลมากครับ
ตอนนี้เราก็ถึงบางซ่อนนะครับ เราจะไปต่อสายสีแดง ก็อยู่บน ที่นั่งแล้วนะครับ ก็ มันจะลงไปทีละคันนะครับ ผมก็คิดว่ามันโอเคสะดวก แล้วเพื่อนเราก็รอข้างบน มันนานหน่อยนะครับ อันนี้ไปต่อขบวนสายสีแดง ความเร็วคือเราสามารถควบคุมได้ แต่เขาบอกว่าเร็วได้เท่านี้นะฮะ ผมว่ามัน work นะสำหรับอย่างเช่นผมมาคนเดียวเงี้ย สมมติผมจะไปเดินห้างไป ไปสมมติตอนนี้ผมกำลังจะไปบางซื่อเนี่ย ผมมาคนเดียวขึ้นในเจ้านี่นานหน่อยไม่เป็นไรก็ แป๊บเดียวสะดวกลงช้าปลอดภัย ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนขบวน รถไฟสีแดงนะครับ ที่จะไปบางซื่อนะฮะ คือเมื่อกี้ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่มัน ที่มันเป็นมันเป็นเหมือนอุปสรรคเล็กๆนะฮะแต่แต่สำหรับพวกเราไม่มีผลนะครับ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะมีนะ เพราะว่า ช่วงที่จะขึ้นระหว่างขึ้นมาบนรถไฟอะครับ มันจะเป็นร่องมันไม่มีไม่เหมือนขบวนอื่นนะครับ ขบวนอื่นมันชิดกันนะครับ แล้วเราสามารถปั่นข้ามได้ แต่ขบวนนี้คือแบบ ร่องมันกว้าง มีสิทธิ์ที่ล้อหน้าเราอ่ะ มันจะจะลงไปกระแทกกับขอบหรือเราอาจจะล้มลงมาได้นะครับ ก็ ฝากเอาไปปรับปรุงสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับขบวนสายสีแดงนะครับ ตรงสถานีบ ก็นะ
บางจุดอย่างเงี้ยครับห้องน้ำถ้าเราจะเข้ามันก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคครับเข้าห้องน้ำยังลำบาก
อย่างเช่นข้างเนี้ย มันไม่มีราวจับ อย่างเงี้ยครับมีแค่ด้านนั้นเท่านั้น เราชักโครกมันก็แบบอย่างเงี้ยครับมันก็ ยังไม่ได้มาตรฐานด้วยผมก็ว่าน่าจะเป็นสถานีใหม่เพิ่งเริ่มสร้างนะครับก็อาจจะยังไม่สะดวก เท่าไหร่นะครับ แต่ของห้อง แต่ชักโครกมันไม่มันไม่ค่อยได้มาตรฐานผมขอไม่นั่งแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวผมล้มผมกลัวล้มเหมือนกันก็ห้องน้ำยังไม่ค่อยโอเค แต่น่าจะเพิ่งสร้างใหม่ผมก็เข้าใจอยู่ ในวันข้างหน้าอาจจะดีขึ้นนะครับก็ฝากไว้ปรับปรุงนิดนึงนะครับ
จริงๆก็คือตามหลักแล้วเนี่ยตัว warning box เนี่ยนะครับมันก็ตามกฎหมายมันสามสิบคูณสามสิบเซน เอ่อจะต้องติดตั้งก่อนที่จะถึงพื้นต่างระดับหรือจุดที่เป็นความเสี่ยง ประมาณสามสิบเซนแต่อันนี้เขาติดเป็นสองบล็อกเลย นะครับติดเป็นสองบล็อกเป็นหกสิบเซน
อันนี้ถือว่าถูกไหมครับ
จริงๆแล้วถามว่าถูกไหมมันไม่ถูกหรอก มันต้องสามสิบแล้วก็เว้นบ้างเพราะว่าเอ่อลักษณะแบบเนี้ยสำหรับผู้ที่เป็นผู้สตรีที่ใส่รองเท้าส้นสูงหรือ อะไรเดินลงมันอาจจะสะดุดได้นะครับจริงๆเขาแค่บล็อกเดียวพอแล้วก็ขยับมาจากตรงแต่จริงๆต้องออกมาตกตรงเนี้ยสามสิบไม่ใช่เข้าไปถึงตรงขอบตรงว่าคนตาบอดเดินตีไม้เท้ามาได้รู้ว่าใกล้จะถึงแล้วตอนนี้ค่อยๆลง ตรงนี้ต้องติดไอ้ warning box นะครับ เตือนเวลาคนตาบอดมาปุ๊บจะดูว่าจะใกล้จะถึง ผนังหรือถึงอะไรเมื่อกี้ส่วนใหญ่ไปติดตรงนี้จริงๆมันต้องขยับจากผนังนี้มาสักสามสิบเซนแล้วก็ถึงจะถึง ส่วนใหญ่ไปติดเข้าไปข้างในเขาคิดว่า คนตาบอดจะเดินตรงประตูเลยไม่ใช่หรอกเขามองไม่เห็นก็จะชนนี่ได้ นี่นะครับป้ายนี้เขาก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คนอื่นใช้นะครับเราก็ไม่ได้ว่ากันใช้ได้หมดแต่ก็บอกว่าขอให้คนพิการหรือผู้เคลื่อนไหวไม่สะดวกใช้ลิฟต์ก่อนก็คือ please let disabled persons with person with reduced mobility use lift first นะครับแล้วก็กรณีฉุกเฉินห้ามใช้ลิฟต์ อันนี้ก็ถือว่า panel โอเคทุกอย่างมือไม้กดได้สะดวก แต่ตรงนี้ไม่มีอักษรเบรล
อ๋อไม่มีอักษร
ไม่มีอักษรเบรลนะครับจริงๆก็ต้องมี เยี่ยมเลยนะครับครับ ที่นั่งสำหรับผู้พิการอย่างนี้ก็มีนะครับเก้าอี้ก็มี อันนี้ล็อกก็มี belt รัดดีมากนะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นะครับเป็นเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจนว่า เอ็น สอง เนี่ยคือสถานีพญาไทมีรูปรูปโลโก้ของ รถรถไฟ Airport Rail Link นะครับสายสีแดงด้วย เป็นวงกลมชัดเจนว่าไปเปลี่ยนเป็นสายสีแดง เขาบอกเลยนะครับว่าไปที่ทางออกข้างหน้า Airport Rail Link สายสีแดงนะครับขึ้นมาชัดเจน นะครับเป็นสถานีเปลี่ยนนะครับ Interchange นะครับ แล้วติด bounding box ของ sliding box เนี่ย หกสิบเซน ซึ่งกฎหมายกำหนดแค่สามสิบเซนคูณสามสิบเซนนะครับ ดูแล้ว สะดวกต่อผู้พิการไหมในการเข็นไปจะสะดุดไหมนะครับหรือ สตรีที่ใส่รองเท้าส้นสูงหรือคนที่ต้องลากกระเป๋า หรืออะไรสนามบิน จริงๆแล้วทำตามกฎหมายก็สะดวกแล้วล่ะแค่สามสิบเซน นี่ให้เห็นว่าเราจะเริ่มเข้าสู่ Airport Rail Link แล้วนะครับจะไปสถานี รามคำแหงนะครับเดี๋ยวเชิญครับไปครับน้องเดิน ไม่โอเคอันตรายนิดนึง เข้าลิฟต์พอดีไปติดทั้งสองหน้าก็นะครับแล้วก็ต้องวิ่งต่อถ้าเร่งๆรีบๆผู้หญิงวิ่งมาใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยสะดุดล้มนะ หรือคนขาเทียม อัมพาตที่ใช้ไม้เท้าต้องยกขาลากขาเนี่ย สะดุดแน่นอนอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสูงจนหนาตั้งสูงตั้งประมาณห้ามิลขึ้นนะฮะ ขนาด wheelchair นี่เมื่อกี้น้องบอกลงร่องยังสไลด์เลยนะฮะ อันนี้ผมมองถึงผู้ที่ใช้ไม้เท้านะครับไม้เท้าค้ำยัน นะครับหรือจะเป็นผู้หญิงที่ใส่รองเท้า มีส้นหน่อยนะครับหรือรถกระเป๋าหรือรถเข็นเด็ก อาจจะสะดุดได้เลยได้นะฮะเนี่ยมันมันติดตรงหน้าลิฟต์นี้ซึ่งเป็นจุดที่ต้องเข้าออกอยู่แล้วด้วย